อดีตเด็กเส้นซุปโบรยา ชายผู้ไร้ขีดจำกัดในการต่อสู้ แต่กลับไร้ประโยชน์และถูกลืม นามนั้นคืออุลตร้าแมนเมบิอุส ในอดีตก่อนที่เมบิอุสจะได้รับเลือกไปประจำการที่โลก พี่น้องอุลตร้าแมนทั้งสี่ได้เข้าปะทะกับยูคิลเลอร์ซอรัสและได้ทำการผนึกมันไว้ที่โลก แต่ต้องแลกกับการสูญเสียการแปลงร่าง แต่ก็ต้องทำเพื่อดาวโลกครับ โดยพวกเขาทั้งสี่นั้นแฝงตัวในร่างมนุษย์เพื่อรอวันที่เจ้ายูคิลเลอร์ซอรัสฟื้นคืนชีพขึ้นมา ต่อมาเมื่อเมบิอุสรับรู้ถึงความกล้าหาญของเราพี่น้องอุลตร้าจึงสมัครมาประจำการที่โลกโดยเจ้าพ่ออุลตร้าได้มอบเมบิอุสเบสที่สามารถแสดงพลังต่างๆออกมาได้อย่างมากมาย และนี่คือการเดินทางครั้งสำคัญของอุลตร้าแมนเมบิอุสก่อนที่จะถึงดาวโลกเมบิอุสก็ต้องเจอกับสองพ่อลูกที่คนลูกอย่างบันฮิโรโตะสละชีวิตตัวเองเพื่อคนส่วนใหญ่ ยอมที่จะโดนดูดไปพร้อมกับอุลตราโซน ซึ่งเมบิอุสเห็นถึงความตั้งใจของบันฮิโรโตะแต่ว่าไอ ช่วยไม่ทันเวรแล้ว นี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งครับที่เมบิอุสจำแลงรูปร่างหน้าตาเหมือนกับบันฮิโรโตะและเปลี่ยนชื่อเป็นฮิบิโนะมิไรเมื่อมาถึงดาวโลกมิไรก็ได้เดินทางไปหาพ่อของฮิโรโตะ โดยพ่อฮิโรโตะนั้นรู้เลยว่านี่ไม่ใช่ลูกของตน เป็นอุลตร้าแมนที่ปลอมตัวมา จึงส่งตัวไปให้หัวหน้าซาโคมิสึชินโกะเป็นคนดูแลต่อครับ และขอร้องให้เมบิอุสแทนฮิโรโตะที่เสียไป
君のこの星での日々の未来に。
แต่ว่าทันใดนั้นครับมหันตภัยก็มาเลยครับเมื่อสัตว์ประหลาดอวกาศอย่างไดโนซอรัสที่มีพลังร้ายกาจที่สามารถทำลายยานรบของโลกไปหลายลำเลยครับคราวนี้ถึงเวลาเมบิอุสออกโรงแล้วพอต่อสู้กันไปกันมามันช่างมันอะไรอย่างนี้และสุดท้ายก็สามารถปราบมันด้วยลำแสงเมเบียมชูดเรียบร้อยครับแต่ว่าไอ้ที่ไม่เรียบร้อยเนี่ยน่าจะเป็นบ้านเมืองที่พังย่อยยับแบบนี้โดนเจ้าหน้าที่ไอฮาระริวด่าเลยครับสู้กันมันเกินกว่าเหตุจนบ้านเมืองพังชิบหายหมดแล้วและนี่ถือว่าเป็นบทเรียนของเมบิอุสเลยก็ว่าได้ครับต่อมาครับมิไรได้ชักชวนริวเข้าหน่วยข่าวกรายเจแปนโดยมีเพื่อนพ้องสมาชิกอย่างอิการุกะจอร์ดนักบอลมืออาชีพคุเซเทมเป้นักศึกษาแพทย์คาซามะมาลีนะนักแข่งรถ อามากายโคโนมิคุณครูโรงเรียนอนุบาลแหม่แต่ละคนเนี่ยนักสู้กันทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับมีหัวหน้าอย่างซาโคมิสึชินโกะคอยดูแลอยู่หลังจากนี้ครับหน่วยคราวไกลเจแปนได้ออกปฏิบัติการพร้อมกับอุลตร้าแมนเมบิอุสเรื่อยมาครับจนกระทั่งเจอกับอุลตร้าแมนนักวิทยาศาสตร์อย่างอุลตร้าแมนฮิคาริแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับเขาคือฮันเตอร์ไนซูรุกิ ที่จะมาแก้แค้นเจ้าโบกอลที่บังอาจทำลายดาวอาร์ฟที่แสนสงบสุข ทั้งสองร่วมต่อสู้จนสามารถกำจัดโบกอลลงไปได้ แต่ว่าตอนนี้ฮันเตอร์ไนซูรุกี้คงไม่รอดแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็เกิดปาฏิหาริย์ครับ เจ้าแม่อุลตร้าสามารถถอดเกราะแห่งความมืดออกมาได้ทำให้อุลตร้าแมนฮิคาริคืนชีพอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เมบิอุสก็ได้พรรคพวกใหม่อย่างอุลตร้าแมนฮิคาริสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันครับ แต่เหตุการณ์เลวร้ายก็เกิดขึ้นครับ เมื่อมนุษย์ต่างดาวที่ชั่วร้ายทั้ง สี่ ที่วางแผนจะปลุกคืนชีพยูคิลเลอร์ซอรัสที่พี่น้องอุลตร้าผนึกไปสมัยอดีต ให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับ โดยเมบิอุสต้องรับมือกับเอเลี่ยนเทมเพลเลอร์ เอเลี่ยนซาลับ แต่กลับมาพลาดท่าเอเลี่ยนการ์ดจนเหล่าพี่น้องอุลตร้าต้องเปิดเผยร่างตัวเองและกลับมาต่อสู้อีกครั้ง แต่ว่าก็ไม่ทันการครับ เมื่อเจ้าเอเลี่ยนนัคเคิลได้ปลุกคืนชีพเจ้ายูคิลเลอร์ซอรัสออกมาแล้ว คราวนี้พี่น้องอุลตร้าต้องรวมพลังกันปราบเจ้านี่ซะแล้วโดยมีทาโร่และโซฟี่มาร่วมแจมด้วย แต่พลังขนาดนี้ไม่สามารถโค่นเจ้านี่ได้แน่ ทุกคนจึงรวบรวมพลังให้กับเมบิอุสผสานร่างเป็นหนึ่งเดียว กลายเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสอินฟินิตี้และสามารถปราบยูคิลเลอร์โซลัสด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว และนี่ก็คือชัยชนะของเราพี่น้องอุลตร้าอย่างแท้จริงเลย ต่อมาเมบิอุสได้ประจำการที่โลกสักพักก็เจอเรื่องเลยครับ เมื่อจักรพรรดิแห่งความมืดคอยหมายตาโลกใบนี้อยู่ แล้วส่งก่อเหล็กที่ไร้เทียมทานอย่างอิมพีริเซอร์มาที่โลก เจ้าพ่ออุลตร้ากลัวเมบิอุสจะรับมือไม่ไหวจึงเรียกตัวกลับมาครับ แต่ว่าเมบิอุสก็ยังดื้อดึงที่จะแปลงร่าง และสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นครับ จนทาโร่ต้องเข้ามาช่วย และไล่เมบิอุสกลับดาวไป กลับไป แต่เมบิอุสก็ยังดื้อดึงที่จะช่วยครับ และทำการแปลงร่างต่อหน้าทุกคนทีมกายและเข้าต่อสู้กับอิมพีริเซอร์ครั้งสุดท้ายแต่มันก็ไร้ผลครับ เมบิอุสพ่ายแพ้อย่างง่ายดายแต่ว่าด้วยแรงใจของทุกคนครับ จึงทำให้เกิดปาฏิหาริย์อีกแล้ว คราวนี้เมบิอุสได้ร่างใหม่อย่างเมบิอุสเบอร์นิ่งเบฟและปราบเจ้าอิมพีริเซอร์ได้อย่างง่ายดายคราวนี้ทาโร่ต้องไว้ใจเมบิอุสในการช่วยโลกต่อแล้วล่ะครับ เก่งขนาดนี้ต่อมาครับมิไรได้จับพลัดจับผลูไปอยู่ในโลกคู่ขนานครับ ไม่ว่าใครก็ไม่รู้จักเขาครับแม้กระทั่งเราพี่น้องอุลตร้าในร่างมนุษย์เนี่ยก็ยังจำเขาไม่ได้เลยครับ แถมเขายังได้รู้จักกับไดโกะที่เป็นพนักงานบริษัทช่างมันเถอะครับ สุดท้ายพวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็สามารถใช้พลังอุลตร้าแมนได้ และปราบราชันแห่งจิตมารจอบงการทุกอย่างได้อย่างง่ายดายสุดท้ายมิไรก็ได้ล่ำลากับไดโกะและกลับสู่โลกของตนเองครับเมื่อเมบิอุสได้กลับมาที่โลกเดิมแล้ว คราวนี้ต้องรับศึกหนักอย่างสี่จัตุรเทพแห่งความมืด ลูกสมุนของเอ็มเพลเลอร์ซึ่งเมบิอุสต้องต่อสู้ด้วยความยากลำบากไม่ว่าจะเป็นใจแอนยาพูดาแรมโกแซม และเอเลี่ยนเมฟิลัสครับ ถึงแม้ว่าเอเลี่ยนเมฟิลัสนั้นจะยอมรับความแข็งแกร่งของอุลตร้าแมน จึงขอหลบหนีไปตั้งหลักก่อนครับแต่ว่าก็หนีไม่ทันครับเมื่อจักรพรรดิแห่งความมืดอย่างเอ็มเพลเลอร์เขาจะลงมือเองแล้วโดยส่งอิมพีเลเซอร์จำนวน สิบสาม ตัวเนี่ยมาที่โลกครับทำให้เมบิอุสต้องต่อสู้อย่างยากลำบากและได้รับบาดเจ็บไปตามระเบียบครับแต่ว่าทันใดนั้นครับจักรพรรดิแห่งความมืดเอ็มเพลเลอร์ก็ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าฐานคราวกายครับซึ่งฮิคาริและแซมเซอร์ต้องไปรับมือก่อนแต่ว่าก็เท่านั้นครับไม่สามารถเทียบพลังของจักรพรรดิได้จนแซมเซอร์ต้องมาตายฟรีครับทำให้มิไลโกรธมากจึงแปลงร่างไปช่วยฮิคาริแต่ว่าก็เท่านั้นครับไม่สามารถสู้กับเอ็มเพลเลอร์ได้เลย
わかっただろう。
แต่ว่าด้วยการร่วมแรงร่วมใจของทีมข่าวกรายเจแปนเนี่ยจึงทำให้เกิดปาฏิหาริย์อีกแล้วกลายเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสฟินิกเบฟด้วยการเพิ่มพลังด้วยสเปเซียมดับเบิลไลเซอร์ขยายพลังงานพร้อมกับลำแสงเมเบียมชูดแต่ว่าแค่นี้ไม่สามารถฆ่ามันได้ครับแต่ว่าทันใดนั้นโซฟี่ก็ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับลำแสงที่อานุภาพรุนแรงที่สุดอย่าง เอ็ม แปดสิบเจ็ด และสามารถฆ่าเอ็มเพลเลอร์ลงไปได้เมื่อจบภารกิจเนี่ยมิไรเนี่ยได้ล่ำลากับทีมข่าวกายเจแปนด้วยน้ำตาที่ไหลพรากพรากพรากและก็จากไปอย่างไร้เยื่อใยครับแต่ว่ามันไม่จบเพียงเท่านี้ครับเมื่อยานอวกาศของเอเลี่ยนเอ็มเพลเลอร์เนี่ยได้ดูดยานรบของพวกริวไปจนได้พบกับอาร์เมอร์ดังเด็ดชุดเกราะแห่งความมืดที่เอ็มเพลเลอร์ถอดทิ้งไว้ซึ่งมันกลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเมบิอุสและฮิคาริจำใจต้องรวมร่างกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อกำจัดชุดเกราะนี้และก็ทำลายยานรบของมันให้สิ้นซากและคราวนี้ต้องลำลากันจริงจังแล้วละครับแต่แต่แต่ว่าทางหน่วยพิทักษ์อวกาศเนี่ยเขาให้เมบิอุสเนี่ยได้หยุดพักต่อครับทำให้เมบิอุสหรือมิไลเนี่ยได้อยู่ที่โลกต่อเย้ดีใจจังเลยคราวนี้จะไปเที่ยวหรือล่ำลาและร้องไห้กันทั้งวันทั้งคืนกันไปเลยละครับเมื่อจบภารกิจที่โลกแล้วเมบิอุสได้รับคำสั่งไปที่สุสานสัตว์ประหลาดเพื่อไปช่วยพี่น้องอุลตร้าที่โดนสี่จตุรเทพจับตัวไปครับแต่ว่าด่านแรกเมบิอุสต้องเจอกับอิมพีเลเซอร์อีกแล้วถูกมันเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บแต่ก็มีจักรกลตนหนึ่งที่มาช่วยตนเอาไว้ครับเขาชื่อว่าเมกาแซมแต่พอไปถึงเนี่ยก็เจอกับลูกพี่เอดและอาจารย์ทาโร่โดนจับซะแล้วครับโดยฮิคาริได้ไปอยู่ฝั่งตัวร้ายซะแล้วและเมบิอุสมีหน้าที่ไปเอากิก้าแบทเทิลไลเซอร์จากนรกด้านล่างขึ้นมาโดยสี่จตุรเทพจะทำการปลุกจักรพรรดิเอ็มเพลเลอร์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเมบิอุสและเมกาแซมก็สามารถนำกิก้าแบทเทิลไลเซอร์ออกมาได้ครับแต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับเมื่อเมกาแซมก็คือระบบคืนชีพของมนุษย์ดาวเอ็มเพลเลอร์นั่นเองครับข่าวนี้เมบิอุสต้องจำใจปราบเมกาแซมด้วยความเศร้าครับจนกิก้าแบทเทิลไลเซอร์นั้นหลุดลอยไปในอวกาศและก็มับเข้าให้ถูกเอเลี่ยนสลับแย่งไปแล้วครับและทำการปลุกอสูรตนหนึ่งนามว่าเบเรียลขึ้นมาครับเมื่อเมบิอุสมาถึงดาวอุลตร้าเนี่ยก็กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วครับแย่แล้วพลังงานพลาสมาถูกเจ้าเบเรียลขโมยไปคำสั่งของอุลตร้าแมนและอุลตร้าเซเว่นคือการนำกำลังรบมาเพิ่มครับอย่างเร ที่มียีนเลบาอยู่ในตัวมาร่วมมือกันปราบเบเลียวที่สุสานสัตว์ประหลาดครับแต่กำลังแค่นี้ไม่สามารถปราบเบเลียวลงได้เลยสุดท้ายครับก็มีพระเอกที่แท้ทรูโผล่ขึ้นมาครับและปราบสัตว์ประหลาดและเบเลียวด้วยตัวคนเดียวแบบไม่ไว้หน้าเมบิอุสเลยมันเป็นใครวะเนี่ยเขาคืออุลตร้าแมนซีโร่นั่นเองหลังจากนั้นครับเมบิอุสก็ได้เป็นแค่ตัวประกอบฉากใครอยากจะยัดตรงไหนก็เอาเพราะไอซีโร่ตัวเดียวเลยที่ทำให้เมบิอุสเป็นแบบนี้จนล่าสุดครับเมบิอุสได้ผันตัวไปเป็นอาจารย์ของแซดแต่แซดดันไปเสือกอยากเป็นลูกศิษย์ของซีโร่มากกว่าอ้าวนี่กูสอนไม่ดีหรือยังไงหามึงเอามีดมาแทงกูดีกว่าจะได้จบๆกันไปอย่างในตอนจบของอุลตร้าไฟแอบสูททาทารัสเนี่ยกะว่าจะได้ร่วมเฟรมในตอนจบกับทุกคนแต่ว่าตากล้องเสือกซูมกูหลุดเฟรมซะงั้นมึงเอากูมาให้เกียรติกูบ้างก็อย่างที่เห็นในล่าสุดครับเขาก็ได้เป็นแค่ตัวประกอบสู้ไปเรื่อยๆเท่านั้นเราก็หวังว่าในอนาคตเมบิอุสจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับนักแสดงครับถึงแม้ว่านักแสดงจะเปลี่ยนไปมากก็ตามครับแต่เราก็อยากจะเห็นเขาแปลงร่างอีกครั้งหนึ่งโอ้โหคิดถึงเหลือเกินและนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของอุลตร้าแมนเมบิอุสเท่านั้นครับหรือว่าผมผิดพลาดประการใดเนี่ยอย่าลืมเม้นต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดเนี่ยเลียขี้เปียกมาร์กเด็กแขน อ้อย